เอาแล้วผมก็กลับกันมาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะเพื่อนโดยวันนี้นะครับผมผมไม่ได้พาเพื่อนๆมาหาแบตแล้วนะเพื่อนนะวันนี้นะครับผมจะมาแจ้งเรื่องการอัปเดตของทางตัวเกมนั่นเองนะผมซึ่งทางตัวเกมนะผมอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะเพื่อนที่ผมแจ้งไปในคลิปที่แล้วผมว่าผมเนี่ยทำถึง อี พี ที่สิบห้าเท่านั้นนะผมเพราะตอนนี้เนี่ยอัปเดตที่กำลังจะมาถึงนั้นเพื่อนผมได้ข่าวแว่วมานั้นเพื่อนว่าเราเนี่ยต้องใช้เก็บทั้งหมดหนึ่งร้อยแบตอันนี้ผมกลัวไม่ทันไงผมก็เลยทำถึงแค่ อี พี สิบห้า เท่านั้นนั้นเพื่อนส่วนที่อัปเดตที่เขากำลังจะมาถึงนั้นเพื่อนให้เพื่อนวิ่งมาดูตรงนี้ก่อนเลยผมใครที่เข้า map มาเนี่ยอาจจะเห็นวงตรงนี้แล้วนั้นเพื่อนนี่เลยครับผมวงสีแดงตรงนี้เลยนะครับผมเห็นไหมเขาจะมีเวลานับถอยหลังอยู่นั้นเพื่อนใครที่เข้ามาเนี่ยอันนี้เพื่อนๆเห็นแน่นอนนะผมส่วนอัปเดตอะไรนั้นอันนี้เพื่อนๆก็ต้องคอยติดตามนะผมแต่ที่ผมเห็นนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูเลยแล้วกันนะผมที่ผมไปเจอมานะนี่เลยครับผมภาพนี้นะผมที่ผมไปเจอมานั้นเพื่อนอันนี้นะคุณผู้ชมเชื่อไหมภาพนี้ผมเห็นก่อน Roblox เขาแจ้งอัปเดตก่อนนั้นเพื่อนอันนี้น่าจะเป็นภาพหลุดซะมากกว่านั้นเพื่อนที่ผมไปเจอมาในของ Roblox นั้นเพื่อนนี่เลยภาพ spoil เขาจะเป็นอย่างนี้นั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูคลิปก่อนเลยแล้วกันนะผมอ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงให้เพื่อนดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะนี่ก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อนซึ่งทางตัวเกมที่เขาอัปเดตมานั้นเพื่อนก็ตรงกับที่เราเห็น spoil อันเพื่อนจำดูดีๆนะสังเกตดูดีๆนะเพื่อนไอ้สามขาตรงนี้นะผมเห็นไหม แล้วให้เพื่อนดูตรงนี้นะผมอ่ะผมเลื่อนลงมาตรงคอมเมนต์ตรงนี้ละกันเห็นไหมเพื่อนนี่เลยผมว่ามันคืออันเดียวกันนั้นเพื่อนแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าไอเนี่ยมันคืออะไรนะผมผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นไข่หรือว่ามันเป็นโดมินัสหรือว่ายังไงอันนี้เพื่อนๆก็ต้องรอติดตามนะผมแต่ที่แน่ๆชัวร์ๆเนี่ยอันนี้เพื่อนๆต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเหรียญนั่นเองนั้นเพื่อนแต่แน่นอนนะผมที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะผมผมทำแค่สิบห้า อี พี เนี่ยเพราะผมกลัวว่าอันนี้เนี่ยผมไม่ทันนั้นเพื่อนเพราะพอดีช่วงนี้เนี่ยผมค่อนข้างยุ่งผมเลยไม่ได้ตัดคลิปให้เพื่อนดูกันนะผมใครที่มีเวลาว่างเนี่ยพิมพ์ YouTube กันได้เลยผมว่าเพื่อนอยากทำแบบไหนนะผมอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูในส่วนของที่ดูดาวนั้นเพื่อนอ่ะนี่แล้วผมที่ดูดาวของเขานั้นเพื่อนไม่ได้ที่ดูดาวหรอกที่ผมไปดูภาพ spoil มาเมื่อกี้นั้นเพื่อนให้เพื่อนกดดูได้เลยนะผมนี่เลยเห็นไหม แม่งคืออันเดียวกันนั้นเพื่อนใครที่แบบรออยู่เนี่ยหูยผมบอกเลยปั่นแบตกันหูตาแตกแน่นอนนะผมผมก็ไม่รู้กันว่าของชิ้นนี้มันคืออะไรนะแต่ที่แน่ๆนะผมผมอยากได้นั่นเองนะเพื่อนอ่ะออกไงวะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการ spoil ของชิ้นที่กำลังจะมานั้นเพื่อนใครที่ยังเก็บแบตยังไม่ครบเนี่ยอันนี้ก็สามารถรีบไปปั่นกันได้นะผมแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมไม่น่าจะทันนะน่าจะใกล้ฉิวเฉียดแล้วผมเพราะตอนนี้เนี่ยผมก็เหลืออีกประมาณสามสิบเหรียญนั้นเพื่อนซึ่งสามสิบเหรียญเนี่ยโหของผมมันยากๆตอนนั้นเลยก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะเพื่อนว่าของอะไรเขาจะอัปเดตมานะผมแล้วเดี๋ยวผมมีข่าวเพิ่มเติมไงเนี่ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะครับผมอ่ะก็เป็น อี พี สั้นๆอีกหนึ่ง อี พี นะผมซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าใครที่เก็บแบตยังไม่ครบยังไงก็อย่าลืมไปเก็บกันให้ครบกันด้วยนะครับผม